ดาครับ รับบทเป็นคณิษฐา ลูกที่ติดท้องลั่นทมมาเติบโตขึ้นมาเป็นสาวแล้วนะครับ เจ๊หวานครับ ตอนนี้ขุนสถาน เริ่มเปลี่ยนใจจากลั่นทมแอบรักลูกเลี้ยงก็แล้วครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ ดวงใจพ่อยิ่งดึกยิ่งสนุก
คณิตเอ่ย คณิตเธอ คิดขึ้นมา หม่นมอง เราเห็นแม่ นั่ง น้ำตานอง ไม่เคย ยิ้มยอง ยวนยั่วหรือมี ปัญหา สาเหตุเรานี้ สังเกตไม่ หาย เห็นแม่ ปิดห้อง ร้องไห้ เรานี้ ไม่ไหว ปวดหัว หรือมี เบื้องหลัง ข้างคา จึงเกิดปัญหา ครอบครัว
อย่าคิดมากเลยคณิษฐา ที่แม่เขามีอาการอย่างนั้นสงสัยจะไวทอง
ถ้าเป็นแบบนั้นก็คงจะดีแต่ว่าฉันก็กลัวว่าภายในใจของแม่นะจะมีความทุกข์ที่เล่าให้ฉันฟังไม่ได้ยิ่งคิดเท่าไหร่นะก็ยิ่งเป็นทุกข์กับแม่ไปด้วย
โอ๊ยไม่ต้องคิดมากหรอกไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปขอตังค์พ่อดีกว่าพ่อรวย
โอเค
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวฉันจะซื้อชุดใหม่ๆให้พี่หลายๆชุดเลย
โอ้ดีแล้วตอนนี้ฉันแตก
นี่นะฮะคณิษฐาก็เห็นขุนสถาน